เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Game TCG Card Shop มาเริ่มวันแรกเลยดีกว่า โอเค นี่สินะ ร้านเรา ฉันลาออกจากงานน่ะเพื่อมาเปิดร้านของฉันเองร้านการ์ดน่ะ และนี่คือมันถึงเวลาที่เราจะเริ่มลงทุนแล้วล่ะ ชื่อร้านอะไรดีครับ
1 hour later.
ร้านอรุมเจาะ แน่นอน ไปอรุมเจาะ let's go ย้ายที่ก่อน สวย เปิดโทรศัพท์เพื่อสต็อกของ กดแท็บ นี่ไง stock order สิ่งที่เราซื้อได้ตอนนี้มีแค่ Booster Pack นะครับ มีแค่อันเดียว ก็ ซื้อไปก่อนเลย เรามีตังค์เท่าไหร่1,000ป่ะ940เหลือตังค์อยู่58 บาท โอเค กด R เพื่อเปิดกล่อง แล้วก็เติมเลย วะ ฉันวางของมา โอ้โห บล็อกอยู่ โอเค น่าจะต้องเปิดร้านแล้วล่ะ อ๋อ ตั้งราคา Market Price เพิ่ม 20% จัดไป กำไรนะครับ โอเค ไปเดินอยู่ข้างหลัง เพื่อที่จะเริ่มคิดเงิน โอเค อันทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เชิญครับ วันนี้รับกี่ชิ้นดีครับคุณลูกค้า โอเคครับ 24.43 ผมรู้สึกว่าขออนุญาต ตั้งราคา 3.5 แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเศษอะ เราจะได้ไม่ต้องทอนเศษเยอะนะครับ ทอน 2.55 นะครับ กดอะไร Enter เหรอ อ๋อ Space Bar ลืม <coughs> อันนี้6 ดอลนะครับ ขอบคุณครับ ทอน6 ดอลครับ เราก็เติมต่อเลย วางให้เป็นระเบียบ มันจะมีขโมยไหมเนี่ย ถ้าเราวางไว้ข้างนอก เก็บไว้ข้างในกัน ครับ คุณลูกค้า ทั้งหมด 17 รับมาพอดีครับ ขอบคุณครับ โอเค โอ้ แพงไปเหรอ จุด45อ่ะ ผมลดให้อ่ะ 1.5 ขอบคุณครับ โห เขาบ่นแพงนะเนี่ย แต่เขาซื้ออย่างเยอะเลย เขาหลอกให้ผมลดหรือเปล่า มันเป็นเกมการตลาดแน่เลย 3.5 ครับ คุณลูกค้า ทั้งหมด 20.7 ดอลนะครับ ขอบคุณครับ เอาละมันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราจะเปิด ปึ๊บ โอ้โห คือ เฮ้ย 5 ดอลโอเค เปิดกัน เผื่อเราจะได้รวยทางลัดนะครับทุกคน แต่น่าจะยาก เกมบอกว่าเอาเวลาไปทำงานเถอะ ได้ครับ ได้ครับ สักครู่นะ 14 ดอลขอบคุณครับ ลูกค้า Ask price market price วิ Your offer เอ้ย เอาว่ะ อุ้ย เราได้ราคาการ์ด 200กว่าดอลมาในราคา 160 โอเค โอ้โห พี่ชาย 47 เลยเหรอ จุดห้าโอเค ขอบคุณครับ โอ้โห คุณนี่ก็ดวงดีนะครับเนี่ย ขอดวงมาสักนิดนึงแล้วกัน ผมจะเปิดเพลงบ้าง ครับ 1.5 นะครับ ขอบคุณครับ ทำไมโอ้3 ดอลก็กำไรอยู่ ทำไมผมไม่ได้แบบเขาบ้างอะที่แบบ ชาร์จแบบ200 ดอลอะไรอย่างเงี้ย เรามันหวังรวยทางลัดว่ะ อุ้ย3 ดอล5 ดอล อู้โคตรคุ้มอันนี้10 ดอล10 กว่าดอลโอเคสวย เชิญครับเชิญครับลูกค้าคุณลูกค้า นี่ครับการ์ดเราแบบ มีให้เลือกสรรมากมายครับ ไม่ มีแค่อันเดียว ซองปกติครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้อัปเกรดมากกว่านี้คุณลูกค้าต้องมากันบ่อยๆนะครับ โอ้โห เทรดการ์ดอีกแล้ว ขอโทษครับพอดี ตังค์ไม่ได้มีขนาดนั้น ขอบคุณครับพอดีขอบคุณที่ให้เงินพอดีครับ 3 ดอลนะครับ1 3โอเคขอบคุณครับ ได้ครับหูสมแล้วที่มีการ์ดเทพ ขอบคุณครับ โห ร้านจะเจ๊งเพราะเปิดเองนั่นแหละ ท่าทางกำไรไม่มี โอ้โห พี่ชายทำไม มีอะไรเขียวๆขึ้นรอบตัวอย่างนั้นน่ะ อ๋อ buy pay table โอเคผมซื้อ pay table อุ๊ยต้องรีบคิดละ โอ้ยขอบคุณครับ โอ้พี่ชายมีบัตรเครดิตก็ ใช้ครีมอาบน้ำหน่อยนะ ขอบคุณครับทั้งหมด 1.5 โอเค5 ดอล ขอบคุณครับ วิมีคนตีเปล่า โอ้โหพี่ชายไม่มีคนตีกับพี่ชายเลยว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดการ์ด ให้พี่ชายดูเล่นแล้วกัน นี่พี่ชายนี่ ดูผม นี่ ใบแรกใบต่อไปไม่เจ๋งไม่เจ๋งอันนี้อู้12 ดอล สวยพี่สวย โอเคสวัสดีครับคุณลูกค้า มาซื้อหรือมาเล่นครับ เรายังไม่ลดละความพยายาม โอ้โห ไม่เจ๊งนะไม่เจ๊ง โอ้โหพี่ชาย อันเดียวสักให้มาซะอย่างเยอะเลย ขอบคุณครับที่หลังมาใหม่เหรอไม่ใช่ที่หลังเตรียมเงินมาให้พอดีนะครับขอบคุณครับ วิเนี่ยโอ้พี่สาวสมแล้ว พี่เนี่ยแหละเป็นผู้เจริญนะ อ้าวสายหน้าเฉย โต๊ะมันมีโต๊ะเดียวพี่ชายเอ้ยพี่สาว โอ้การ์ด5 ดอล3 ดอล โอ้อันนี้กำไรยังไงขายไม่ได้เนี่ย เล่นได้ตามสบายเลยนะครับ แต่ร้านปิดตอน3 ทุ่มนะครับ ทุกท่าน เอ้ยผมจะไปคิดตังค์โอ้โห ย้ายถังขยะมาไว้ในร้านได้ไหมเนี่ย โอ้โห รีบรีบอย่างไว ซื้ออันเดียว อ้าวพี่ชายไม่ซื้ออะไรหน่อยเหรอ อ้าวเหี้ยจัง โอเค ระหว่างที่ไม่มีลูกค้า อ้าวพี่ชายคนนั้นปวดหัวซะละ สงสัยการ์ดจะไม่ขึ้นมือ เหมือนผม ตอนนี้เริ่มปวดหัวละ อุ้ยอุ้ย สวย กำไรแบบใด วู้37 ดอล อันนี้โคตรดี โอ้แพ็คเดียว43 ดอลครับทุกคน ว่าแต่เราขายแพ็คละเท่าไหร่นะผมลืมดู อ๋อ3 ดอล แต่ต่ำกว่า3 ดอลเรา ถือว่าขาดทุนนะเพราะว่าราคาขายเราคือ3 ดอล ราคา 0.03 นี่มาจากไหน การที่หาได้ทั่วไปไหมเนี่ย ขอบคุณครับ แล้วมาพอดีขอบคุณครับ โอ้พี่ชาย ไม่เอา ขอโทษนะครับ อ้าว เล่นต่อเหรอโอเค มีวิธีที่ทำให้เปิดการ์ดเร็วขึ้นไหมอะ Setting เหรอ นี่ไง speed โอ้โห อันนี้ก็โคตรไว โอ้โห เปิดแบบ ไม่ต้องกลัวเจ๊งอะ โอ้โห อุ้ย16 ดอล เราจะดีใจทำไมเราได้การ์ด แพงแต่เราขายไม่ได้ เขาไม่ยืนดูพี่ชายเราผมอัปเกรดร้านก่อนนะ อุ้ย16 ดอล อุ้ย20 19รวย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  มันเปิดไวขนาดนี้เลยเนี่ย โอเค ปิดร้าน แล้ว enter เพื่อเริ่มวันต่อไป ขออีกสักอันแล้วกัน วันนี้มันดวงดีว่ะ ไปครับวันต่อไป ลูกค้าไม่พอใจ4ท่านนะ ติดลบ100 800เอาละครับสำหรับ part แรกขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่ใช่ธูปไม่ใช่เทียนไม่ใช่ไห แต่เป็นแจกันครับบ๊ายบาย